RMUT TALK.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการ RMUT Talk ค่ะ พบกันนะคะ ทุกวันจันทร์อังคารในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณค่ะ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลธัญบุรีค่ะ เจอกันเช่นเคยนะคะ ดิฉันอาทิตยาปกทานัง รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะข่าวสารของเราในวันนี้นะคะ รายการของเราค่ะ เปิดบ้านต้อนรับนะคะ ท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ซึ่งท่านเองนะคะ ก็ยังเป็นท่านคณะกรรมการบริหารของสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีด้วยค่ะ ต้อนรับศาสตราจารย์ดรกฤษชนภูมิกิติพิชญ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ประเด็นของเราที่จะมาคุยกันตอนแรกนะคะ ต้องบอกว่ามีหลายประเด็น
ครับผมครับ
ซึ่ง ทางท่านรองอธิการบดีบอกว่า อืม เดี๋ยวต้องลองคุยกันก่อนนะคะว่าประเด็นที่เราคุยถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะ หมดเวลาของรายการอาจจะมีต่อในประเด็นต่อไปนะคะท่านคะ
ครับผมครับ
วันนี้มีโอกาสได้ต้อนรับท่านมาเยี่ยมชมที่นี่เป็นยังไงบ้างคะสถานีวิทยุค่ะ
ครับก็รู้สึกรู้สึกเห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เพราะพอผมก็ตั้งแต่มีการประชุมที่นี่บ่อยๆเมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วนะประชุมทุกวันเลย
ใช่ค่ะ ก่อนโควิดนะคะท่าน
ก่อนโควิด แล้วก็พอช่วงระยะเวลาประมาณ
ค่ะ
สาม ปีที่ผ่านมาก็ไม่ไม่ค่อยได้มาขับรถผ่านแต่ไม่ได้แวะเข้ามาคิดว่าแต่มันจะเหมือนเหมือนเดิม เพราะว่าขับรถผ่านบ่อยแถวนี้ แต่ก็มีความพัฒนาขึ้นอย่างคิดว่าอย่างก้าวกระโดดนะครับผมแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ดีมีการขยายส่วนข้างหลังให้ให้เป็นที่เป็นที่นั่งพักผ่อนและเป็นเป็นที่นั่งคุยกันได้อีกที่หนึ่งได้ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังไม่ไปดูข้างบนนะข้างบนอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าไม่ทราบครับผมครับ
อ่า ค่ะก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่เดี๋ยวอาจจะเรียนเชิญท่านขึ้นไปที่ข้างบนกันนะคะ
อืม ครับผมครับ
วันนี้ค่ะมาพูดคุยกันหนึ่งประเด็นแน่นอนนะคะ ตอนนี้เองมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเราก็เริ่มที่จะเปิดรับ
นะ
นักศึกษาใหม่
ครับผม
นะคะประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ แต่ว่าทางท่านกิจชนก็ดูแลในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นวิชาการ
ครับผม
แล้วก็ในเรื่องของงานวิจัยเองค่ะ ต้องเรียนถามภารกิจที่ท่านดูแลแล้วก็รับผิดชอบในกรอบตรงนี้ค่ะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะในภารกิจนี้ค่ะ
จริงๆทางด้านวิชาการและวิจัยคือเป็นพันธพันธกิจหลักของมหาวิทยาลัย รูปแบบของมหาวิทยาลัยทั่วประเทศนะก็เราด้วยก็คือเราคือเป็นสถานที่ในการสร้างทรัพยากรมนุษย์เพื่อประเทศนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมงคลธัญบุรีคือเราเราเน้นสร้างสร้างคนให้ตอบสนองต่ออุตสาหกรรมเป้าหมาย ซึ่งซึ่งจะเห็นว่าหลักสูตรที่เราดีไซน์มาไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี หรือหลักสูตรทางด้านสังคมศาสตร์ บริหารธุรกิจพวกนี้เราก็พยายามดีไซน์เพื่อให้ตอบสนองต่อตลาดแรงงาน เรามีหลักสูตรปริญญาตรีประมาณ แปดสิบเจ็ด หลักสูตรนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็มีหลักสูตรปริญญาโทกับปริญญาเอกรวมกัน สี่สิบแปด หลักสูตรณเวลานี้ครับผม
สี่สิบแปด หลักสูตร ต้องบอกว่า เยอะนะคะ
เยอะมาก เยอะมากครับแล้วก็มีจะมีการเปิดมาเรื่อยๆผมว่าจะเข้าใกล้ห้าสิบกว่าๆภายเร็วๆนี้สำหรับหลักสูตรปริญญาโทปริญญาเอกครับผม
ค่ะ ค่ะ เรามีแนวทางไหมคะว่าเราจะเลือกหลักสูตรอะไรบ้างที่เราต้องการที่จะขยายหรือว่ามีการเปิดในหลักสูตรใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆก็ขึ้นอยู่กับ เทรนด์ของตัวของประเทศหรือว่านโยบายของประเทศที่จะมอบลงมาตั้งเวลานี้คือประเทศเราก็ต้องการที่จะ ก้าวล้ำคือพยายามที่จะสร้างประเทศให้เป็นประเทศพัฒนาแล้ว
ค่ะ
การสร้างเทคโนโลยีแบบเดิมๆมันจะ ไม่สามารถที่จะก้าวข้ามไปไปเพื่อ เพื่อให้ประเทศไปสู่ประเทศที่พัฒนาแล้วเพราะฉะนั้นคือ ทุกหลักสูตรจะเน้นในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมและก็สร้างผู้ประกอบการตัวเนี้ยเราเราคาดหวังว่าอีกสิบหรือยี่สิบปีข้างหน้ากลุ่มคนที่จบปริญญาตรี ตอนเนี้ย
ค่ะ
จะเป็นคนที่ควบคุมเศรษฐกิจของประเทศ เราเลยเน้นทุกหลักสูตรเน้นให้เด็กมีความคิดที่จะเป็นผู้ประกอบการ
ค่ะ
ให้เด็กมีความคิดที่จะสร้างนวัตกรรมเป็นของประเทศเป็นของตัวเอง เพื่อที่จะช่วยในการพัฒนาประเทศอันนี้คือหลักๆของของหลักสูตรที่อยู่ในราชมงคลธัญบุรีครับผม
ค่ะ จริงๆแล้วการเปิดหลักสูตรเองในแต่ละปีเราก็อาจจะต้องมีการวัดไหมคะว่า เอ่อ คนที่เข้ามาน้องๆนักศึกษาที่เข้ามาใหม่เนี่ยความต้องการหรือว่าความสนใจมันมีการปรับเปลี่ยนไหมคะ เพราะจะเห็นว่าคนรุ่นใหม่นะคะบางท่านบอกว่าจะเป็น next gen ใช่ไหมคะ
ครับผม
จะสนใจในเรื่องของการที่จะต้องสร้างรายได้ตั้งแต่ตอนที่ยังเรียนอยู่หรือว่าต้องการจะเป็นผู้ประกอบการของตัวเองเป็นนายตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม จริงๆหลักสูตรมันมีหลายประเภทหลักสูตรที่เป็นเขาเรียกว่า core program หลักสูตรที่ประเทศต้องการเนี่ย
ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้ทุกทุกห้าปีหรือว่าทุกทุกสามปีพวกนี้คือยกตัวอย่างเช่นหลักสูตรทางด้าน การบัญชีอย่างเงี้ย
ค่ะ
พวกเนี้ยมันมันเป็นหลักสูตรที่มีความจำเป็นในการบริหารจัดการองค์กรไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชน
ค่ะ
หลักสูตรวิศวกรรมอย่างเงี้ยมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ทุกสามปีห้าปีแต่สิ่งที่เราทำการเปลี่ยนแปลงทุกห้าปีคือเรามีการเพิ่มรายวิชาเพิ่ม เพิ่มองค์ความรู้ใหม่ๆเข้าไปในหลักสูตรเดิมๆอันนี้คือหลักสูตรเรียกว่า core program ที่ที่เรารันอยู่ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะมีประมาณเกือบ
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหลักสูตรทั้งหมดส่วนหลักสูตรที่เราเปิดเพื่อตอบสนองนโยบายของประเทศอันนี้อีกประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าหลักสูตรอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์หลักสูตร เอ ไอ พวกนี้ก็เป็นหลักสูตรที่ที่เราที่เปิดทันทีเพื่อจะตอบสนองนโยบายของประเทศในการพัฒนาครับผม
ค่ะ ตอนนี้หลักสูตรเหล่านี้อย่างเซมิคอนดักเตอร์เองหรือว่ายานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเปิดมาประมาณกี่ปีแล้วอะคะ
ณเวลานี้คือเนื่องจากนโยบายของประเทศเพิ่งมาเมื่อสองปี อี วี หรือว่ายานยนต์ไฟฟ้า
ค่ะ
สมัยใหม่นี่เราเปิดเมื่อสองปีที่แล้วตอนนี้ขึ้น ขึ้นปีที่สามละแล้วก็หลักสูตรเซมิคอนดักเตอร์เพิ่งรับนักศึกษาเมื่อ เทอมเนี้ยเทอมเนี้ยเทอมหนึ่งทับหกแปดเป็นเป็นห้องแรก
เป็นห้องแรกเหรอคะ
ครับ ครับผมส่วนหลักสูตร
ค่ะถ้า
Big Data หลักสูตร เอ ไอ เราเปิดมาเป็นสิบกว่าปีแล้วครับผม
อืมค่ะอย่างเซมิคอนดักเตอร์เองเนี่ยจะเป็นเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรอะคะ
ก็ส่วนใหญ่แล้ว คือคือมันเป็นทุกคน ตอนเนี้ยในสังคมการเรียนรู้จะพูดเรื่อง Gen เอ ไอ พูดเรื่อง
ค่ะ
เอ ไอ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งอุตสาหกรรมโลจิสติกต่างๆจะพูดเรื่องยานยนต์ไฟฟ้า
อืม
รถไฟไฟฟ้า
ค่ะ
แต่สุดท้ายหัวใจสำคัญมันคือ อุปกรณ์ที่ใช้สร้าง
ชิ้นส่วน
สร้าง เอไอ
ใช่ไหมคะ
สร้างอี
ค่ะ
วี มันก็คือสารกึ่งตัวนำ
อืม
Semiconductor Device เป็นอุปกรณ์เป็นตัวในการสร้างสมองกล
ค่ะ
อย่างเช่น อุปกรณ์สร้างโทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์สร้างชุดควบคุมใน อี วี หรืออุปกรณ์สร้างชุดชุดควบคุมในในแพลตฟอร์ม
อืม
เอ ไอ ต่างๆมันคือ
ค่ะ
Semiconductor ประเทศไทยเราเราเคยมีเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เราพยายามสร้างพวกนี้ขึ้นมา แต่ไม่มีคนสนใจ เหมือนกับว่าเราซื้อมาขายไปจนท้ายก็คือมันก็มันก็จะมีมันปัญหาว่าเราลืมลืมมองไปว่ามันมีการเขาเรียกว่ามีการสร้างอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยมามาเป็นนโยบายของประเทศเลยนะ ว่าเฮ้ยเราต้องสร้างบุคลากรทางด้านอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ อุตสาหกรรม อี วี อุตสาหกรรม เอ ไอ โดยที่งบประมาณประมาณ สองหมื่น ล้านของกระทรวงอวเนี่ย
ค่ะ
ต้องมุ่งเน้นไปทางด้านนี้ครับผม
ค่ะ อย่างณปัจจุบันนี้มีสถาบันการศึกษามากหรือน้อยยังไงบ้างคะที่เปิดในด้านนี้ที่ตอบโจทย์รัฐบาลนะคะ
เราทำคู่ขนานไปหลายอย่าง สามสี่ คู่ขนาน
ค่ะ
อันแรกก็คือคือคน
ค่ะ
คือจะสร้างหลักสูตรใหม่ๆอ่ะมันต้องมีอาจารย์ <laughs> ทาง
ใช่ค่ะ ก็จะมีคำถามอยู่เหมือนกันนะคะ
<laughs> ต้อง จะจะ
เพราะว่าการจะเปิดอะไรมันจะต้องวางแผน
คือ อ่ะ ใช่ วางแผนต้องมีอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์เมื่อตอนอดีตเคยมีมาก่อน
ค่ะ
ถ้ายังไม่ยังมีไฟอยู่เราก็ดึงมาช่วย อาจารย์บางมหาลัยหรือว่าบางองค์กรคือ ยังไม่มีอาจารย์บางสถาบันก็ยังมีอาจารย์ก็ต้องมีการส่งอาจารย์ไปทำปริญญาโทปริญญาเอกทั้งในและต่างประเทศที่ทำงานวิจัยหรือว่าศึกษาเชิงลึกเกี่ยวกับเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็อันนี้คือเราก็ทางมีกระบวนการมีทุนวิจัยเพิ่มเพิ่มขึ้นมาเพิ่มไปเรื่อยๆโดยเฉพาะที่การบริษัทของเราก็มีการพูดถึงเรื่องนี้เยอะมาก
ค่ะ
อันที่สองคือสร้างหลักสูตร
ค่ะ
สร้างหลักสูตร อันนี้ก็ทำคู่ขนานกันไปทำทำพยายามทำหลักสูตรขึ้นมา อันที่สามก็คือสร้างผลงานวิจัย
ค่ะ อันนี้สำคัญ
อาจจะสำคัญมาก มันต้องทำสามคู่ขนานไปพร้อมกัน เพื่อให้เกิดความยั่งยืนครับผม
ค่ะ พูดถึงเรื่องของงานวิจัยแน่นอนนะคะทางด้านของทางเกตชนเองก็ดูในเรื่องของวิชาการด้วย แล้วก็ในงานวิจัยด้วยนะคะ
ครับผม ครับผม
สองอย่างนี้ค่ะท่านคะ มันมีความเชื่อมโยงกันไหมคะ ในส่วนของมหาวิทยาลัยเองอะค่ะ
จริงๆพันธกิจของอาจารย์มีมีอาจารย์จริงๆแล้วมีอยู่สี่พันธกิจหลักๆที่ที่มหาลัยให้ความใส่ใจในตัวในตัวภาพรวมของมหาวิทยาลัยคืออันแรกคือสอนอาจารย์คนหนึ่งก็ต้องสอน
ค่ะ ค่ะ
ต้องวิจัยต้องบริการวิชาการแล้วก็ทำนุรุงศิลปวัฒนธรรมเรื่องที่สี่ทำนุก็คืออาจจะไม่ต้องเน้นมากเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราเป็นคนดีเราก็อยู่ในสังคมทำความดีต่อต่อเพื่อนต่อต่อประเทศมันก็ได้อยู่แล้วในการทำนุเพราะฉะนั้นคือสามอย่างหลักคือวิสอนวิจัยบริการวิชาการนะครับส่วนวิจัยก็คือในตลอดที่ผ่านมาที่ผมมาเป็น
ต้องวิจัยด้วย ค่ะ
สมัยท่านท่านอธิการสมหมายเป็นอธิการแล้วสมัยแรกแล้วสมัยสองนี้แล้วก็ผมมาเป็นรองอธิการของท่านนี่ก็เราก็พยายามที่จะให้นักวิจัยนะครับ
ค่ะ
ได้มีการเปลี่ยนมุมมองเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการเพิ่มนักวิจัยใหม่เข้ามาเพิ่มมากขึ้นแล้วก็พยายามสร้างสร้างก็เรียกว่าให้ให้นักวิจัยเข้าหาแหล่งเงินทุน
ค่ะ
ได้เพิ่มมากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่เรามีการเปลี่ยนแปลงแต่ถามว่าก็ยังเกิดก็ยังน้อยอยู่นะก็ยังไม่ได้ไม่บรรลุเป้าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คือก็คือยังยังมีการยังเพิ่มยังคนก็คือกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นที่ยังทำงานวิจัยอย่างต่อเนื่องประมาณ
ยังน้อยใช่ไหม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องสู้กันต่อไปด้วยครับผม
ก็คือเราก็จะต้องผลักดันให้ทางคณาจารย์เองเนี่ยได้ได้ต้องเรียกว่ามีงานวิจัยของตัวเองออกมา แล้วก็ไม่ใช่แค่จบแค่ว่าเป็นเป็นเล่มนะคะ
ใช่
จะต้องไปสู่การพาณิชย์ได้ด้วย
ใช่ ใช่อันนี้คืออันนี้คือความท้าทายส่วนนักวิจัยที่ผมพูดประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เขาทำได้อยู่แล้วเขามีการเชิงพาณิชย์มี licensing บางคนก็สามารถ licensing ในเชิงของซื้อขายงานวิจัยได้เป็นร้อยร้อยล้านก็มีบางคนก็
ค่ะ
licensing ในเชิงของสิทธิบัตรอนุสิทธิบัตรแล้วก็ไปตีพิมพ์อันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะครับนี่สิ่งนี้ก็คิดว่าหน้าที่ของผู้บริหารก็คือ support นักวิจัยเหล่านี้คิดว่าเรามาถูกทางแล้วแต่เราอาจจะต้องมีการใช้ตัวเพิ่มเพิ่มอะไรนะอัตราเร่ง
ค่ะ ค่ะ
ให้มันเพิ่มมากขึ้นครับผม
คือสัดส่วนตอนนี้เองเนี่ยในส่วนของงานวิจัย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้พอที่จะสร้างรายได้ได้ได้มากน้อยไงบ้างได้บ้างคะ
หมายถึงว่าถามว่าตอนนี้เอาเอาเรื่องรายได้ที่เข้ามายังน้อยอยู่ยังน้อยอยู่แต่ถามว่าเราตอนนี้คือผมกำลังพยายามที่จะผลักดันที่จะสร้างหน่วยเขาเรียกว่าคือบริบทของมหาวิทยาลัยอ่ะมัน
ค่ะ ค่ะ
มันคือมหาวิทยาลัยมันเป็นสร้างทุนมนุษย์มันสร้างพัฒนาคนแต่จะให้มหาลัยมาทำบริษัทเพื่อขาย
อืม
สิทธิบัตรเนี่ย
ก็ไม่ใช่
มันทำได้ไม่ดีหรอกมันทำได้
ก็เราก็ยังคงเป็นสถาบันการศึกษาเป็นหลัก
มันแต่ ใช่ ใช่เราก็เลยมันผมกำลังเราเราก็เรื่องนี้มีการคิดกันแล้วว่าเราจะทำตัวเนี้ยมาเป็นตัวขาย
ใช่ไหมคะ ค่ะ
licensing และมีหน้าที่คือไม่ต้องทำวิจัยมันไม่ใช่อาจารย์มหาลัยทำตัวเนี้ยเป็นหน่วยที่ผลักดันในการขาย licensing แล้วหน้าที่ของคุณคือขาย
อืม
licensing ของอาจารย์ให้
อ
อันนี้คือืสิ่งที่เราพยายามทำครับผม
มก็คือมีหน่วยงานที่มาดูแลตรงเนี้ย โดยตรงและ
ใช่
ก็จะต้องรู้กฎหมายรู้ข้อบังคับ
ใช่
ต่างๆ
โปรโมทวิธีมีการพูดต่อรองกฎหมายมี
ค่ะ
ความลับของหน่วยงานอะไรพวกนี้พวกเขาต้องรู้หมดครับผม
เพราะจริงๆนักวิจัยเองแค่วิจัยงานก็งานหนักแล้วนะคะแต่ว่าก็มีหน่วยงานนี้ช่วยในการแบบว่ามาเป็นส่วนที่ดึงผลงานของพวกเขาเหล่านี้เนี่ยไปไปสู่ผู้ประกอบการที่สนใจตรงนี้นะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่อันนี้คือสิ่งที่ที่คิดว่าเร็วๆจะเกิดกำลังกำลังวางแผนกันอยู่ครับผม
ค่ะตอนนี้นะคะอย่างที่บอกไปว่าหลักสูตรที่เปิดมาก็จะมีหลักสูตรใหม่ๆที่ตอบโจทย์ของรัฐบาลเองนะคะแต่ว่าในจำนวนหลักสูตรทั้งหมดของมหาวิทยาลัยอะค่ะมีหลักสูตรไหนไหมคะที่เรามีการบอกว่าวัดผลแล้วมีสถิติว่ามีนักศึกษาที่สนใจหรือว่าสมัครเข้ามาเนี่ยในสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงอะค่ะ
ครับผม ครับผม จริงๆมหาลัยเทคโนโลยีที่ทำนโยบายของของกระทรวงคือเราจะเป็น หลักสูตรทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเป้าหมายแล้วก็
ค่ะ
Social Science เราเราก็ให้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป้านะแต่ตอนนี้เลขมันอาจจะอยู่ช่วงประมาณสักเจ็ดสิบกว่าแล้วก็ยี่สิบกว่าแต่เป้าหมายของเราคือว่าเราต้องมีหลักสูตรวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีให้มากที่สุด แล้วก็หลักสูตรสังคมศาสตร์นี่ก็คือ ก็มี
ค่ะ
ก็มีแต่ก็ก็ระดับพอประมาณอันนี้คือหลักๆเพราะฉะนั้นคือถ้ามองเรื่อง เรื่องตรงเนี้ย หลักสูตรที่มีการแข่งขันกันมากสุดแน่นอนว่าหลักสูตรทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีก็แข่งขันกันสูงมากสูงมากสูงมากแล้วก็เรามี
แน่นอนอันดับหนึ่ง ค่ะ
หลักสูตรใหม่ๆเข้ามาที่น่าเซอร์ไพรส์ ก็อย่างเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยก็คนสมัครก็เยอะ อย่าง
คนเริ่มเยอะแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ผมแล้วก็อย่าง พยาบาลไม่ต้องพูดถึง
โรงพยาบาลเต็มอยู่แล้ว
คนคน คนเยอะนะครับ
จนจะมาขอเปิดเพิ่ม
ใช่แล้วก็หลักสูตร
<laughs> ค่ะ
core program ที่ผมพูดนะหลักสูตรที่แบบมีมีคือ core program คือหลักสูตรที่มันเป็นอาชีพหลักสูตรเพื่อการอาชีพอะ
ค่ะ
พวกเนี้ยเต็มตลอดไม่มีปัญหา
อืม ค่ะ
แต่แต่ยังจะมีปัญหาหน่อยก็หลักสูตรที่ เด็กมันอาจหรือผู้ปกครองอาจจะมองไม่เห็นว่าจบไปแล้วทำอาชีพอะไรอันนี้หลักสูตรพวกนี้ไม่ใช่แค่เรามีปัญหาทั้งประเทศมีปัญหาอย่างเช่น
ค่ะ
หลักสูตรภาษา หลักสูตรภาษาอังกฤษหรือหลักสูตร ฟิสิกส์หลักสูตรเคมีพวกนี้มันก็
อืม ก็จะมองว่าจะไปเป็นสอนหรือเปล่า เป็นอาจารย์อย่างเดียว
เป็น อะไรนี่เขาก็ยังมองภาพไม่ออกครับที่น่าเซอร์ไพรส์หลักสูตรใหม่ที่เราเปิดมาที่ที่น่าตกใจคือแล้วมีคนแข่งขันสูงมากก็คือหลักสูตรพละศึกษา
ค่ะ พละศึกษาเหรอคะแต่ทราบมาว่าพละศึกษาอยู่ในศิลปศาสตร์
อ่า เรื่องศิลปศาสตร์ได้ได้ศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขา
ใช่ไหมคะ แต่ก็ยังมีคนทราบว่าอยู่ที่นี่
ใช่
ค่ะ
เราเรามีนักศึกษาเข้ามาเรียนแต่ก่อนเขาเปิดแค่ห้องเดียวตอนนี้เปิดไปสามห้องแล้วคนมาสมัครเป็นพัน
ค่ะ อืม
เอาแค่ประมาณร้อยร้อยเอาแค่เก้าสิบคนถึงร้อยคนนั่นเองแต่คนมาสมัครเยอะมากน่าจะเป็น
ค่ะ แต่คนสมัครเป็นพัน
น่าจะเป็นอันดับต้นๆหนึ่งในห้าของมหาวิทยาลัยทางด้านพละศึกษา
อืมเราเคยมีการสอบถามหรือวัดผลไหมคะว่าทำไมถึงมีคนที่แบบต้องการเข้ามาในในพละศึกษาเนี่ยค่อนข้างมากเลยค่ะ
ผมก็อาจจะได้ฟังต่อๆแล้วกันอาจจะไม่ได้เป็นสัมภาษณ์โดยตรงคืออาจารย์เราเป็นโค้ชทีมชาติเท่านั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโค้ชโค้ชทีมชาติโค้ชกรีฑาโค้ชวอลเลย์บอลโค้ชฟุตบอลแล้วก็เรามีเครือข่าย
เป็นโค้ชทีมชาติค่ะ
เอ็ม โอ ยู กับ กับสมาคมการกีฬาแห่งประเทศไทยหลายๆสมาคม แล้วก็เรามีมี เอ็ม โอ ยู กับบริษัท ยักษ์ใหญ่ทางด้านการกีฬาไม่ว่าจะอย่างเช่นบางกอกกลาสเนี่ยทีม บีจี
โอ้
ก็อย่างเงี้ยเราเราเรามีชื่อเสียงตรงนี้แล้วก็
ค่ะ อืม
ชื่อเสียงของอาจารย์
อาจารย์เองที่มี
คอนโค้ช
ลูกศิษย์
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ชื่อเสียง เอ็ม โอ ยู กับองค์กรสมาคมต่างๆแล้วก็ กับภาคเอกชน ซึ่งมหาลัยเรามันเป็น location ที่ค่อนข้างที่จะเหมาะสำหรับเขา แล้วก็ค่าใช้จ่ายของเราก็ไม่แพง แล้วก็เราก็จะ waive ให้สำหรับนักศึกษาที่สร้างผลงานด้วย
อืม
ก็คือคือให้ทุนการศึกษา
ก็จะ ก็จะมีการแบบว่าไปแข่งขันกีฬา
ใช่
ค่ะ
ใช่อย่างเช่นซีเกมเนี่ยแล้วเรามีนักกีฬาเราเราเรา
ก็มีนักศึกษาด้วยใช่ไหมคะ
เรามีนักกีฬานักศึกษาซีเกมพวกนี้ก็ก็จะสร้างชื่อเสียงให้มหาวิทยาลัยได้เหรียญทองซีเกมมาตลอดทุกปีนักวิ่ง เราก็จะดูแลนักศึกษาคนนี้เป็นอย่างดี แล้วก็หรือแม้กระทั่งนักศึกษาไปสร้างชื่อในระดับประเทศ
ค่ะ
การกีฬาแห่งชาติ กีฬามหาลัยแห่งชาติอะไรหรือว่าแม้กระทั่งกีฬาราชมงคลเก้ามทรพวกนี้เราก็จะดูแลพวกเขาเป็นคนที่สร้างชื่อให้มหาวิทยาลัยเราครับผม
ค่ะ ทีนี้เรามีกิจกรรมอย่างที่บอกก็คือเรามีต้องเรียกว่าเราให้ทุนและเราให้รางวัลสำหรับน้องๆที่เป็นนักกีฬาอย่างเงี้ยนะคะ และในส่วนอื่นๆล่ะคะสำหรับนักศึกษาเองอะค่ะ เรามีการสนับสนุนอะไรบ้างคะ
จริงๆ ราชการให้ทุนมหาลัยเราเยอะมาก มีหลายกองทุนที่ support นักศึกษามากเป็นเราลงทุนพวกนี้ไปไม่เป็นร้อยร้อยล้าน
ค่ะ
ในการให้ทุนการศึกษา แต่นักศึกษาก็ต้องมีฝีมือยกตัวอย่างเช่น
อืม
นักศึกษาผ่านผลภาษาผ่านสอบผ่านภาษาอังกฤษระดับ
อืม
โทอิก
ค่ะ โชอิก
ระดับหนึ่ง
ค่ะ
เราก็จะให้รางวัลให้รางวัลสมมติว่า
ต้องมีเกณฑ์ไหมคะว่าคะแนนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มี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 แต่ผมจำไม่ได้สมมติว่าแปดร้อยถ้าได้แปดร้อยนี่คือจะได้หมื่นหนึ่งละหรือหนึ่งหมื่นบาท
ค่ะ หนึ่งหมื่น
แล้วก็ค่าสอบจ่ายค่าสอบให้ด้วย
จ่ายค่าสอบให้ด้วย แล้วก็บางคณะเองเขาก็อัดฉีดเพิ่มใช่ไหมคะ
อ่า ใช่แล้วก็เว็บการเรียนการสอนภาษาอังกฤษสามตัว ได้ A ไปเลย ไม่ใช่เว็บ
โอ้
ให้ A ไม่ต้องเรียนเอา
อ๋อ ไม่ต้องลงเรียนเลย เอาใบเนี้ยไปยื่น
ลงลงทะเบียน
ค่ะ
ลงทะเบียนแล้วก็ให้ A ไป ให้ A ไปโดยไม่ต้องไปนั่งเรียนในคลาส
อ๋อ
แล้วก็ถ้าคุณได้ภาษาอังกฤษสูงเนี่ย คุณก็มีสิทธิ์ที่จะขอทุนไปเข้ากิจกรรม International Camp ทุกอย่าง
อืม
ที่มหาลัยจัดโคกับต่างประเทศ โอเคละมันอาจจะมีความรู้ความสามารถด้วย แล้วก็มีผลภาษาอังกฤษ ถ้าภาษาอังกฤษคุณสูงเนี่ยคุณจะได้ไป แล้วก็ถ้าคุณมีผลภาษาอังกฤษคุณสามารถที่จะไปภาษาอังกฤษต่างประเทศได้มหาลัยก็ให้อีกคนละห้าหมื่นบาท คือคือคืออันนี้คือสิ่งที่ support สำหรับคนที่ได้ภาษาอังกฤษดี แต่ถ้าคนที่เรียนเก่งส่วนใหญ่แล้วคณะจะ
ค่ะ
support ก็คือใครทำเกรดเฉลี่ยได้ สี่จุดศูนย์ เราจะมหาลัยจะ waive ค่าเทอมเทอมถัดไป
อืม
คือคือ
ก็คือไม่ต้องจ่าย
ไม่ต้องจ่าย
โอ้
อ่าแต่แต่แต่เราเราเราดีไซน์ไว้ไม่ใช่ว่าเป็นพันคนหรือว่าตอนนี้คือล่าสุดเห็นว่าทางกองพัฒนานักศึกษามารายงานก็คือประมาณร้อยกว่าคนก็ก็คือเพื่อให้นักศึกษาเกิดการแข่งขัน
ค่ะ อืม
คือถ้าได้สี่จุดศูนย์เทอมนี้เทอมหน้าคุณไม่ต้องจ่ายค่าเทอม
ค่ะ ก็ทำยังไงก็ได้ให้ได้สี่จุดศูนย์
ใช่แต่แต่ ผมก็ไปบอก บอกผอ.กพน.แล้วด้วยว่า มันก็หามันก็ยากนะสี่จุดศูนย์แต่เอาสูงสุดในห้องได้ไหม
อืมเอาคะแนนที่สูงสุดแล้วกัน เพราะตอนนี้ก็เป็นร้อย
เอา ใช่เอาสูงมันจะมา
เป็นร้อยแล้วนะคะก็แสดงว่ามาตรฐานค่อนข้างสูง
ใช่ก็คือมันก็
ค่ะ
ถ้าประทับใจมากคือพวกนี้ก็เขาก็จะตั้งใจเรียนแล้วก็เพื่อนๆก็ช่วยกันตั้งใจเรียน และล่าสุดผมเฮ้ยผมทราบก็คือผมก็การพลังสายก็รายงานเหมือนกันว่า ก็คือ เราให้ทุนกินข้าว
มีทุนกินข้าวด้วยเหรอคะ
มีทุนกินข้าวคือ
ค่ะ
อาจจะไม่ต้องมาเบิกทุกวันนะแต่ถ้าวันนั้นคุณกระเป๋าตังค์หาย คุณ พ่อแม่ส่งตังค์มาช้า
ค่ะ
เราก็ขอให้ที่ปรึกษาแจ้งไปที่ ไปที่ ที่ปรึกษาแจ้งแจ้งไปที่กองพัฒนาศึกษากองพัฒนาศึกษาจะให้การ์ด เพื่อไปเดินกินข้าวโรงอาหารฟรี
อืม ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่สิ่งที่ผมเห็นแล้วน่าประทับใจมากสมัยก่อนเรามีครัวครัวบัวสวรรค์
ค่ะ
ใช่ไหมครัวบัวสวรรค์ใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ
เราต้องมาทำกับข้าวอาจจะ
ก็จะมีทำกับข้าว
แล้วไอ้ขาประจำมันก็มาอย่างนั้นแหละเราก็เลยบอกว่าเออให้มีการกลั่นกรองหน่อยคือขอให้คนมันขัดสนจริงๆนะแล้วก็มาเบิกเป็นคูปองหรือเป็นการเพื่อจะไป แลกเป็นข้าวเที่ยงที่โรงอาหารได้ปกติอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เราทำมันมามาค่อนข้างที่จะ ประสบความสำเร็จครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าทุนมีเยอะนะคะ
ใช่
แล้วก็นักศึกษาเองก็ต้องเรียนต้องถามที่หน่วยงาน เพราะเพราะบางทีนักศึกษาเองจะบอกว่าไม่ทราบว่ามันมีทุนอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็ต้องไปถามในหน่วยงานต่างๆที่ดูแล อันนี้มีหน่วยงานอะไรบ้างคะที่จะดูแล support น้องๆนักศึกษาค่ะ
มีกองพัฒนานักศึกษานะครับนักศึกษาทุกคนคือเป็นหน่วยงานที่ดูแลนักศึกษาโดยตรงแล้วก็มีฝ่าย พัฒนานักศึกษาของคณะ จริงๆแล้วกองพัฒนานักศึกษาก็เป็น information หลักแล้วก็ บทส่ง message มาที่ ที่ที่ฝ่ายพัฒนานักศึกษาของคณะซึ่งควบคุมดูแลโดยรองคณบดีฝ่าย พัฒนานักศึกษานั่นเองจะเป็น
ค่ะ
information ซึ่งเป็น information เดียว information เดียวกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าช่องทางเดียวกัน
นอกจากเรื่องที่เราคุยกันทั้งวิชาการนะคะ งานวิจัยเอง แล้วก็ในหลักสูตรต่างๆที่เปิด ซึ่งก็ตอบรับนะคะกับทางรัฐบาลแล้วก็กระทรวงอวนะคะ ในอนาคตค่ะ
ครับผม
เราจะมีการปรับหลักสูตร หรือว่าจะมีหลักสูตรอื่นๆเพิ่มเติมไหมคะ อาจจะไม่ใช่น้องๆนักศึกษาก็ได้ เพราะว่าทราบว่าเปิดให้สำหรับอาชีพนะ ผู้ที่ทำอาชีพ ผู้ประกอบอาชีพที่สนใจจะเข้ามาศึกษาค่ะ
จริงๆมหาลัยก็มีนโยบายแล้วทำมานานแล้วคือหนึ่งหนึ่งหลักสูตรต้องมี non degree non degree คือหลักสูตรระยะสั้น
ค่ะ
คือคือท่านอธิการบอกว่าถ้าใครจะเปิดหลักสูตรใหม่หรือหลักสูตรที่มาปรับปรุงในปัจจุบัน ต้องทำ non degree มาด้วยเพราะว่าเราจะให้เอาเอากลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มคนที่ ที่ไม่ได้อยู่ในระบบปกติ อย่างเช่น
ค่ะ
อย่างเช่นทำงานจบ ปวช ปวสทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมไม่มีโอกาสได้เรียนก็เข้ามาในระบบนี้ได้ หรือคนที่จบป.ตรีอีกสาขาหนึ่ง
ค่ะ
อยากจะเพิ่มพูนความรู้ reskill upskill ก็มาเข้ามาระบบนี้ได้ซึ่งซึ่งในเนี้ยจะรันโดย แต่ละคณะ จะมีมีการประกาศรับของคณะแต่ละคณะจะรับว่าถ้ามาเรียนหลักสูตรนี้
ค่ะ
หนึ่งพัน บาท สองพัน บาทก็เข้ามาเรียนได้ร้อยชั่วโมง ห้าสิบชั่วโมงยี่สิบชั่วโมง แล้วแต่โปรแล้วแล้วแต่แล้วแต่หลักสูตรระยะสั้นนั้นนะแล้วก็เรียนเสร็จก็สามารถเก็บเป็นเขาเรียกว่า credit bank
ค่ะ
สะสมหน่วยกิตนะครับถ้าอยากจะได้ปริญญาที่สองหรืออยากจะจะมาเอาความรู้พวกนี้ก็สะสมเป็น credit bank ธนาคารหน่วยกิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ใช้มายื่นจบการศึกษาในอนาคตได้ อันนี้คือสิ่งที่เราทำแล้วก็ที่ว่าถามว่าเยอะมากจนแบบผมไม่รู้ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันมีหลักสูตรอะไรได้บ้างนะแต่ว่า
ค่ะ หลักสูตรมีเยอะจริงๆค่ะ
เป็นหลักสูตรที่น่าสนใจมากแต่ละหลักสูตรเพราะว่าเราบังคับให้ว่าทุกหลักสูตรต้องมาแจ้งให้สภาวิชาการรับทราบผมจะทราบอยู่ตอนนั้นแล้วว่าคณะนั้นมีหลักสูตรกี่หลักสูตรแล้วครับผม
ค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะสำหรับคุณผู้ชมผู้ฟังที่สนใจในหลักสูตรต่างๆของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ สามารถที่จะไปดูข้อมูลค่ะ หรือว่าสอบถามได้ มีช่องทางไหนได้บ้างคะ
จริงๆแล้วถ้าจะเข้าเว็บไซต์หลักของมหาลัยก็ได้นะก็ search search มหาลัยของเราก็เข้า Google Search ได้เลยหรือ
ค่ะ
ถ้าจะเอาให้มันเชิงลึกก็คือเว็บไซต์เว็บไซต์ของคณะทุกคณะเขาจะประชาสัมพันธ์หลักสูตรของตัวเองนะครับอยู่แล้วอันนี้คือเป็น
ค่ะ
information ทั่วไปแต่ถ้าถ้าจะเอาหลักสูตรที่พุ่งเป้าก็ผมคิดว่าทางศูนย์จุดหนึ่งที่รวบรวมหลักสูตรของเราคือทางสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนจะเป็นตัวรวบรวมหลักสูตรทุกหลักสูตรครับผม
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เองก็กำลังเปิดรับสมัครนักศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตอนนี้เป็นระบบรอบไหนอะคะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงการรับสมัครของ ที แคส หนึ่ง ช่วง Portfolio นะครับซึ่งเปิดตอนนี้ก็เปิดละระบบนี้ก็ deadline ของการรับสมัคร ที แคส หนึ่งนี่อยู่ที่วันที่แปดธันวาคมสองห้าหกแปดครับผม
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นรอบของ Portfolio ใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็ สิบสอง คณะเลยไหมคะ
ทั้งหมดเลยครับ
อ่านะคะ แต่ว่าถ้าคณะไหนเต็มก่อน
ใช่
แต่ก็ยังเปิดอยู่ไหมคะ
ก็ก็
หรือว่าเปิดเอาไว้เพื่อที่ว่าไม่ไม่เราก็จะไม่รู้เหมือนกันว่าในรอบ ที แคส หนึ่งจะมีคนสละสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ยค่ะ
เราเรามันมันเป็นเป็นข้อบังคับที่ต้องเปิดอยู่แล้วส่วนใหญ่แล้วคณะจะจะวาง ที แคส หนึ่งไว้ที่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ แล้วแต่หลักสูตรเปอร์เซ็นต์ซึ่งซึ่งเราเราก็หวังตรงนี้อยู่ประมาณระดับหนึ่งนะครับแล้วก็แล้วก็เราไปเน้นมากๆจริงๆน่าจะเน้นที่ ที แคส ที แคส สอง ก็คือรอบ
ค่ะ
รอบ เอ็ม โอ ยู
อืม
เอ็ม โอ ยูการศึกษาตัวนั้นจะจะเน้นค่อนข้างมากครับผม
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ใครที่สนใจติดตามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณค่ะ ศาสตราจารย์ดรกฤษชนภูมิกิติพิชญ์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ ที่ให้เกียรติในการมาเยี่ยมชมที่สถานีวิทยุ แล้วก็มาพูดคุยกันทั้งแนวของวิชาการแล้วก็งานวิจัยด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
และนี่คือเรื่องราวของเราในวันนี้นะคะ กับรายการ RMUT Talk ค่ะ ติดตามกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ จะเป็น topic อะไร ส่วนวันนี้ขอบคุณด้วยในการติดตามรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ